เดี๋ยวทุกคนดูครับ สนูว่าวมันเปียกน้ำพี่เบนซ์ว่ามันน่าจะเล่นไม่ได้ทุกคน
มันเล่นได้
มันเล่นได้น้องน้ำบอกว่าเล่นได้ทุกคน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะทุกคนวันนี้ก็จะมาหาเซียนว่าวเช่นเคยนะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้มันบรรยากาศมันร้อนนะทุกคน พี่เบนซ์ก็จะมาหาเซียนว่าวนั่นแหละ โอ้โหทุกคนดูเซียนว่าววันนี้เซียนว่าวไม่เล่นว่าวเหรอครับ
ไม่เล่นไม่มีลม
โอ้โหมันมีลมอยู่นะครับ มีลมอยู่
เล่นตอนกลางคืน
เซียนว่าวมีสนูว่าวอยู่หลงเหลืออยู่ไหมครับ โอ้โหดูเล่นน้ำนะครับ เป็นยังไงครับถึงเล่นน้ำครับ
ร้อน
ร้อนใช่ไหมครับร้อนใช่ไหมครับ กวนเซียนว่าวนะทุกคนโอ้โห
มาหาไอ้กับ
โอ้โหทุกคนเราจะให้เซียนว่าวโอ้โหเก็บไว้ตรงนี้เลยเหรอครับ เอาโอ้โหทุกคนเดี๋ยวเซียนว่าวมันจะเล่นได้หรือเปล่าครับนั่นนะ
ได้
มันแกว่งได้ใช่ไหมครับ
ได้
โอ้โห เดี๋ยวทุกคนดูครับสนูว่าวมันเปียกน้ำพี่เบนซ์ว่ามันน่าจะเล่นไม่ได้ทุกคน
มันเล่นได้
มันเล่นได้น้องน้ำบอกว่าเล่นได้ทุกคนน้องเฟิร์สลองแกว่งให้ดูหน่อยครับมันจะดังหรือเปล่าพี่เบนซ์ว่ามันไม่ดังนะครับน้องเฟิร์สคิดว่ามันดังไหมอ่ะ
ดัง
ผมว่ามันไม่ดังนะทุกคนนะ โอ้โหทุกคน เสียงสุดยอดโอ้โหไม้มันเปียกทุกคนพี่เบนซ์นึกว่ามันจะเล่นไม่ได้ทุกคน เราก็จะเอาสนูว่าว ฉีดน้ำดูแล้วก็จะแกว่งดูไม่รู้ว่ามันจะดังหรือเปล่าแล้วทุกคนน้องเฟิร์สมันคิดว่ามันจะดังไหมครับ
ดังครับ
น้องเฟิร์สบอกว่าดังนะครับเราก็จะลองดูนะครับเดี๋ยวเราก็จะให้น้องน้ำฉีดน้ำให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะดังดีหรือเปล่าทุกคนมันจะดังดื้อดื้อดื้อไหมทุกคน โอเคน้องเฟิร์สพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
น้องน้ำพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคครับโอ้โหเริ่มเลยครับผม <laughs> ใครสนุกใครเปียกอะ เบอร์ โอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะทุกคน
กดติดตาม กดกระดิ่ง
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบาย